สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรานะคะที่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ค่ะ แล้ววันนี้คุยอยู่กับน้องมีตังนะคะ ถ้าใครสนใจรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับซื้อเทิร์น อ่าแล้วเข้ามาดูรถใหม่นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ค่ะ อยู่ที่กมเจ็ด อ่าอยู่ติดกับเกตวอลมอเตอร์นะคะ แล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะพามาชมนะคะ อ่าเป็นรุ่น Honda Civic เอฟ เค ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะคะ จะเป็น ห้า ประตู จะเป็นรุ่นท็อปเลยค่ะ จะเป็นตัว อาร์ เอส อ่าเดี๋ยวพาชมรอบๆนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีเทา สีเทาเข้มนะคะ อ่าแล้วก็จะมีการตัดดำเนาะ จะเป็นชุดแต่งสีดำ มีล้ออัลลอยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นตัว อาร์ เอส แล้วก็จะมีชุดแต่งที่สวยงามเข้ามานะคะ
นะครับผม
อ่าแล้วก็จะเป็นตัว มือจับโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่าล้ออัลลอยขอบ สิบแปด ด้วยค่ะ
รถโฉม
อ่าตัวนี้ค่ะจะเป็นรถโฉมปี ยี่สิบ ค่ะ เป็นตัวท็อปเลย
ครับ
ราคาวันนี้เราเสนอราคาที่ห้าเออเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สามารถซื้อเงินสดได้ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทก็สามารถซื้อได้นะคะ อ่า อ่าสำหรับตอนนี้นะคะ มาชมภายในกันนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นเบาะปรับมือไฟฟ้า ค่ะเบาะหนังได้เบาะหนังแล้วก็มี ลายเทปล่าเข้ามานะคะ สภาพสวยเลยค่ะคันนี้ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี paddle shift ด้วยนะคะ อาจจะเป็นปุ่ม push start ค่ะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เออ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
ภาพข้างในสวย
อ่า สภาพข้างในสวยงามนะคะ แล้วก็มีหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ เป็นแอร์ แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ อ่า อ่า เออ
อันนี้
แป้นแป้นเหยียบนะคะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตเลยค่ะคันนี้
ดูผู้โดยสารตอนท้าย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายนะคะ ผู้โดยสารตอนท้ายก็จะหรูหราแล้วก็กว้างขวางมากเลยค่ะ ได้เบาะหนังเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพามาดูท้ายนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้า อ่าด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่ของขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้รถเราเดิมๆเพิ่งเข้ามาค่ะ ก็ยัง น็อตทุกตัวยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำไม่ไม่มีการพลิกคว่ำค่ะ ตัวนี้เรารับประกันนะคะ แล้วก็ยังมีล้ออะไหล่ค่ะ ล้ออะไหล่มาจากโรงงานเลยค่ะ เดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักไม่มีไม่มีชนเลยค่ะ อันนี้รถสภาพเดิมๆเลยเพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานให้ก่อน อ่าถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ สามารถเข้ามาชมหรือนัดชมหรือต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นถึงที่ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเราก็มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้นะคะ แล้วแล้วถ้าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ เป็นพนักงานบริษัทอะค่ะเรา เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ อยู่แถวรามอินทรากมที่เจ็ดค่ะ จะอยู่ข้างหลังเกตวอลมอเตอร์เลยนะคะ อยู่ตรงตลาดออโต้ไนท์พลาซ่าค่ะ ด้านหน้าจะติดถนนใหญ่เลยนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาหรือเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ